สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้ซอยใกล้หาดพยูนบ้านฉางนะคะ วันนี้เรามีโอกาสที่จะพาทุกคนขับรถ ดูทางออกนะคะก่อนหน้านี้เราพาทุกคนดูทางออกมาตั้งแต่ซอยพยูน 6/1 ใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยพาทุกคนจะเข้าออกที่ซอยพยูน 10 นะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะเข้ามาดูที่ดินนะคะก็จะได้เห็นไปด้วยกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปซอยพยูน 10 เราจะพาทุกคนเลี้ยวมาตั้งแต่ซอยพยูน 6/1 นะคะเผื่อว่าเข้ามาทางซอยพยูน 6/1 ก็จะสะดวกมากกว่าเนาะเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะคะที่ ไม่ค่อยแดดแล้วค่ะวันนี้น่าจะฝนตกด้วยช่วงเย็นแต่ว่าเราก็พาทุกคนขับรถดีกว่าเนาะจะได้แบบเร็วๆเนาะโอเค ไปดูกันค่ะทุกคนนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น ถนนที่อยู่กลางโครงการนะคะ นี่เลยความกว้างของถนนอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ นี่ก็คือเป็นถนนตรงกลาง ถนนกลางโครงการนะคะด้านซ้าย ฝั่งคนขับอะค่ะก็จะเป็นแปลง7ไร่นะคะส่วนด้านขวาฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงขนาด6ไร่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนกว้างอยู่ที่8เมตรนะคะเป็นถนนสาธารณะที่เราตัดแบ่งเข้ามาในโครงการนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น หมู่บ้านเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นแปลงข้างเคียงของเราค่ะ โอ้ในเมืองน่าจะฝนตกนะคะ ดีแล้วที่เราอยู่ในรถค่ะทุกท่านเราจะได้ไม่เปียก <laughs> โอเค คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ซอย 6/1 เนาะ เดี๋ยวเผื่อท่านไหนที่มาค่ะก็จะได้เห็นชัดเจนนะ โอเคค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าโครงการนะคะที่ตรงนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านเนาะ เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่เชื่อมต่อกับซอยพยูน 6/1 ค่ะ อันนี้เราขับมาจากโครงการนะคะเดี๋ยวเราจะหันหน้าให้เห็นซอย 6/1 นะคะว่าเป็นอย่างไรเนี่ยค่ะเวลาที่ลูกค้าขับมาจาก 6/1 ค่ะก็จะเห็นเป็นคอนกรีตแบบนี้นะคะทีนี้ทางเข้าออกในโครงการนะคะก็จะเริ่มจากเสาไฟต้นสุดท้ายนี้นะคะที่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะซอย 6/1 จะมาสิ้นสุดที่คอนกรีตตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะ ถนนที่เราเข้าโครงการนะคะก็จะเริ่ม8เมตรที่จากตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ประปาเราก็จะต่อจากตรงนี้นะคะแล้วก็ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันค่ะคราวนี้ถ้าขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นถนน8เมตรไปจนเข้าไปในโครงการนะคะเนี่ยค่ะทุกท่านที่ขับเข้ามา ก็จะมาเลี้ยวที่ตรงนี้นะคะ นี่ ด้านหลังของเราก็จะเป็นยูคาลิปตัสถ้าขับมาจาก 6/1 ก็จะเลี้ยวซ้ายถูกไหมคะก็จะเป็นถนนแนวนี้เลยสังเกตจากหลักเขตที่เป็นสีแดงที่เราทำไว้ให้นะคะเนี่ยค่ะก็ขับเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยค่ะตรงด้านหน้านี่ก็คือเป็นแปลงที่เราแบ่งขายแล้วนะคะโซนนี้ก็คือเป็นโซนถนนแนวถนนที่เราตัดเอาไว้ให้ฝั่งด้านหน้าเราก็จะเป็น7ไร่นะคะเนี่ยค่ะ สังเกตง่ายๆก็คือด้านข้างก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะแต่เราก็จะทำเป็นแนวถนน แล้วก็ เนี่ยค่ะถนนกลางโครงการก็เลี้ยวขวาไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงต้นโครงการของเราอะค่ะด้านซ้ายจะเป็น6ไร่ด้านขวาจะเป็น7ไร่นะคะก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยแบบนี้ตอนนี้ก็จะเหลือไฟฟ้ากับประปานะคะที่เราจะขยายให้กับทุกท่านค่ะ ตอนนี้มีประปากับไฟฟ้าที่เราต้องทำเพิ่มแต่ถนนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยแต่ว่าอาจจะกำลังมองว่าจะลงหินคลุกให้นะคะเพื่อให้แบบแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะตอนนี้เป็นดินลูกรังค่ะซึ่งดินลูกรังเนี่ยก็เพิ่งจะโดนฝนไปรอบเดียวเองที่จะทำให้แน่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรับระดับอีกทีนึงนะคะคราวนี้พอมาถึงจุดนี้นะคะจุดนี้นี่ค่ะจะมีถนนด้านซ้ายตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นของแปลงที่ A7 นะคะด้านซ้ายเนี่ยจากตรงนี้ไปจะเป็นแปลง A7 แล้วนะคะแปลง A7 เนี่ยจะได้ถนน2ด้านก็คือเป็นถนนในโครงการกับถนนตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ นี่โซนด้านซ้ายก็จะเป็นโซนที่เป็นแปลงขนาด1ไร่แล้วนะคะหลักเขตแต่ละหลักเขตที่อยู่ด้านหน้าถนนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแนวที่แบ่งแปลงขนาด1ไร่ที่ชัดเจนนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบว่าเอ๊ะหน้าแปลง1ไร่มันกว้างแค่ไหนก็สามารถนับได้จากเสาเขตแต่ละเสาได้เลยค่ะนับจากเสาหนึ่งไปอีกเสาหนึ่งนั่นแหละค่ะคือความกว้างของขนาด1ไร่นะคะจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ค่ะทุกท่านก็จะเห็นเป็นแนวถนน ซึ่งแปลงเนี้ยก็จะเป็นแปลง A1 นะคะด้านหน้าก็จะเป็นถนนที่เราจะพาทุกท่านออกไปที่ซอยพยูน10นะคะ ถนนภายในยังคงเป็นถนน กว้างที่8เมตรอยู่นะคะเนี่ยค่ะเสาเขตตรงนี้ก็คือจะเป็นแนวสิ้นสุดของแปลงแล้วนะคะจากนี้ไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างถนนที่4เมตรแล้วนะคะ4เมตรตรงนี้เป็นแค่ทางเชื่อมนะคะเพื่อจะเข้ามายังแปลงนี้เท่านั้นเองไม่ใช่ถนนในโครงการถนนในโครงการจะกว้างอยู่ที่8เมตรตลอดนะคะแต่ว่า4เมตรที่เห็นนะคะเป็นถนนเชื่อมจากถนนซอยพยูน10เข้ามาในโครงการเท่านั้นเองค่ะด้วยความที่มันเป็นข้อจำกัดที่เราไม่สามารถขยายได้เราก็เลยจะต้องแบบว่าไปเปิดเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งก็คือจากเส้นทางซอยพยูน 6/1 เพื่อให้สามารถเข้ามาในโครงการได้อย่างสะดวกแล้วก็ถนนเส้นที่เป็น4เมตรนะคะถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่จะสามารถให้ลูกค้าเลือกได้ว่าทางไหนจะดีกว่านะคะแต่โอเคอย่างที่บอกแล้วค่ะตัว4เมตรนี่มันเป็นข้อจำกัดที่เราขยายไม่ได้แล้วนะคะก็เลยต้องไปเพิ่มที่ 6/1 แต่ตรงซอยที่เป็น4เมตรตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจะไปทาง พลาได้ง่ายขึ้นนะคะโดยที่ไม่ออกไปที่ถนนเส้นใหญ่นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนี้แหละค่ะก็จะเป็นถนน 4 เมตรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ด้านซ้ายของเราเขาก็กำลังปรับที่ดินนะคะ น่าจะทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนด้านขวาเนี่ยก็เป็นป่ายูคาลิปตัสอยู่นะคะ เจ้าของที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะขายหรือยังไม่ได้อยากขายนะคะ ก็คงให้ปลูกต้นยูคานี้ไปอีกนานเลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายก็น่าจะทำโครงการสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามาปรับไถที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเห็นเสาเขตสีแดงเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราทำเอาไว้เพื่อให้เห็นแนวถนนที่ชัดเจนค่ะแนวถนนก็อยู่ที่ 4 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ แต่รถเข้าออกได้เลยนะคะ ได้สะดวกค่ะ เพราะว่าเราลงดินลูกรังเอาไว้ก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วค่ะ จากเดิมก่อนหน้านี้มันเป็นดินทรายเนาะรถเข้าออกก็อาจจะยากหน่อย แต่ตอนนี้เป็น ลงหินลูกรังไปแล้วค่ะ ก็สะดวกค่ะรถเข้าออกได้นะคะ แต่แค่มันอาจจะแคบหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ ก็กำลังจะปรับเพื่อจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เห็นว่าอย่างนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นเป็นโครงสร้างอยู่แบบเดิมนะคะ แต่เชื่อได้เลยค่ะว่าไม่นานค่ะ ก็จะเป็น บ้านที่อยู่อาศัยแน่นอนนะคะ โอเค ตรงนี้แหละค่ะ พอมาสิ้นสุดแนวยูคาลิปตัสตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนที่เป็นสาธารณะแล้วนะคะ ถนนความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8 เมตรเลยนะคะ เนี่ยความกว้างของ 4 เมตรถึงแค่ตรงนี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ ที่มีเสาสีแดงไว้ค่ะ นี่คือ 4 เมตรที่มันสิ้นสุด จากตรงนี้ไปก็จะเป็น 8 เมตรแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ถือว่าอนาคตนะคะ ก็ จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่สะดวกมากๆนะคะ ในการที่จะทำให้เราไปที่พลาได้ง่ายนะคะ โดยที่ไม่ต้อง ออกไปที่ถนนเส้นหลักนะคะ ถือว่าเป็นทางลัดแล้วกันนะคะ เส้นทางนี้ แต่แค่ยังเป็นดินอยู่เท่านั้นเองค่ะ แต่ทุกคนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ด้วยความที่มันเป็นดินแบบนี้แหละค่ะ มูลค่าของที่ดินของเราอ่ะ เวลาที่เขาพัฒนาเป็นคอนกรีตขึ้นมา มันก็จะเพิ่มราคาได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ เรียกว่า ราคาเนี่ยถูกอัพขึ้นไปอีก 20-30% เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดมีคอนกรีตขึ้นมานะคะ ดังนั้นเราเลือกตั้งแต่ตอนนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นต้นทุนที่กำลังดีนะคะ นี่ค่ะ ถึงตรงนี้ก็จะเป็น คอนกรีตแล้วที่เป็นถนนซอยพยูน 10 ค่ะ ถ้าเราไปทางขวานะคะ เราก็จะไปเชื่อมกับถนนที่มาจากโรงเรียนอนุบาลรักภาษา แต่ถ้าเราไปทางซ้ายก็จะไปซอยพยูน 10 ค่ะนี่เดี๋ยวเราไปทางพยูน 10 นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ถนนก็สะดวกแบบนี้เลยนะคะ ด้านขวาก็เป็นที่ดิน เปล่าเหมือนกันปลูกมันสำปะหลัง ยังไม่ได้มีโครงการขาย ด้านซ้ายตรงนี้ก็กำลังปรับพื้นที่นะคะ ไม่แน่ใจจะทำโครงการอะไรหรือไม่นะคะ ส่วนแปลงติดกันกับอันนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 16 ไร่ 16 ไร่นี่ขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ 4 ล้านอันนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็บอกได้นะคะ ติดถนนเส้นนี้แล้วก็เผื่อจะไปซื้อกับแปลงของเราก็ได้นะคะ อาจจะไปซื้อแปลงเรา1ไร่ก็ได้ค่ะแล้วซื้อแปลงนี้16ไร่ <laughs> ก็จะได้ทางเข้าออก3เส้นทางเลยค่ะ นะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนกว้าง8เมตรเหมือนกันแล้วก็หลังคาที่เห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็น หลังคาของ เทศบาลตำบลบ้านฉางค่ะนี่นะคะนี่เป็นสำนักงานเทศบาลค่ะ แล้วก็ถนนก็เป็นคอนกรีตนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดพยูนนะคะแล้วโรงเรียนพยูนค่ะ โรงเรียนวัดพยูนเนาะ ที่อยู่ติดกับซอยเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนวัดพยูนค่ะแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าโรงเรียนก็จะเป็นอนามัยพยูนนะคะ สถานีส่งเสริมสุขภาพพยูนค่ะก็เวลาที่เราจะฉีดวัคซีนอะไรต่างๆค่ะก็มาที่ตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะเรียกว่าเป็นศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านฉางศูนย์พยูนนะคะ โอเค นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอนามัยเรียกอนามัยแล้วกันนะคะง่ายกว่า นะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะตรงรถเก๋งสีขาวด้านหน้านะคะก็เป็นต้นซอยของพยูน10แล้วแล้วก็เป็นจุดที่ว่าจะลงหาดพยูนได้เลยนะคะ นี่ค่ะสะดวกมาก นี่ถือว่าเป็นแยกแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะเลี้ยวไปตรงแยกนะคะเผื่อทุกคนจะได้เห็น นี่ค่ะมีเซเว่นแล้วด้วยค่ะด้านซ้ายก็เป็นวัดพยูนนะคะแล้วก็ขับมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นแยกลงหาดพยูนแล้วค่ะเห็นไหมคะง่ายๆสะดวกมากเลยตรงนี้ เนี่ยค่ะ แยกไปทางซ้ายก็จะไปนิคมมาบตาพุด ตรงไปก็ไปหาดพยูนแล้วค่ะเห็นทะเลใช่ไหมคะแล้วก็ไปทางขวาก็จะไปที่หาดพลา แล้วก็ตรงนี้หัวมุมตรงนี้เห็นไหมคะมีเซเว่นแล้วค่ะ สะดวกมากๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่แหละค่ะเป็นทำเลของที่ดินแบ่งขายที่เราแบ่งที่อยู่ใกล้หาดพยูนนะคะเผื่อ ขออนุญาตแวะเซเว่นเลยนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะ มองหาที่ดินนะคะ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ได้ในเรื่องของทำเลรองแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของราคาที่ซื้อตั้งแต่วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกำไรตั้งแต่วันนี้นะคะด้วยขนาดแปลง1ไร่เนาะหรือท่านไหนสนใจ2ไร่3ไร่ก็สามารถรวมแปลงได้เช่นเดียวกันค่ะฝากไว้ด้วยนะคะที่ดินแบ่งขายที่ซอยพยูน 6/1 ค่ะสนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะใส่ผังไว้ให้แล้วก็จะใส่พิกัดไว้ให้เช่นเคยนะคะพร้อมกับราคาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะเผื่อท่านไหนอยากจะติดต่อนัดชมแต่ในผังนะคะในพิกัดนะคะลูกค้าสามารถขับรถเข้ามาดูได้เลยหรือว่าจะนัดเราเพื่อมาจองเลยก็ได้นะคะยินดีเลยค่ะแล้วก็ยินดีรับฟังข้อเสนอของทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ